หมอลำดีหมอลำเด่นหมอลำเฮงหมอลำเพลินต้องหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น ธิดาลำเพลินดาวรุ่งขวัญใจมหาชน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้ก็วันที่ 13 กรกฎาคมมันเป็นวันเกิดของคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขา ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คิดจะทำอะไรก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ <laughs> จากวันนั้น มาถึงวันนี้ ตั้งแต่อายุ 16 17 นี่ 18 เต็มวันนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้สร้างตัวตนได้สร้างฐานะครอบครัว ขึ้นมาภายในเวลาไม่ถึง 3 ปี จากวันนั้นอยู่แบบ นอนกับคอกงัว ถามว่า ฐานะครอบครัวของอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นฐานะที่ยากจนไหม ก็ไม่ใช่ถึงขั้นยากจนนะเป็นฐานะความเป็นอยู่ปานกลาง พอมีกินมือใช้ก็เรียกว่าพออยู่พอกิน พอมีพอใช้ ไม่ถึงกับขั้นอดอยากปากแห้ง ไม่ถึงขั้นกับเป็นฐานะยากจนสุดๆอุ๋งอิ๋งได้ย้ายจากบ้านเกิดมาอยู่ที่ศรีสะเกษอยู่บ้านพ่อเอก พ่อเอกให้เป็นพ่อบุญธรรม เป็นแฟนใหม่ของแม่หน่อยเหรอ จากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นไงครับเราติดตามอุ๋งอิ๋งมาเห็นความพัฒนาความก้าวกระโดด ก็ดีใจ เหมือนเราเห็นลูกเราประสบความสำเร็จในชีวิต นี่คือความที่ เป็นไงเขาอยู่ในร่องในรอยอะ ตัวตนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งก็ต้องซักผ้าเองทำกับข้าวถูบ้านกวาดบ้านทำเหมือนแต่ก่อน ไม่มีการไม่มีเหมือนเขาเรียกว่าเหลิงมีเงินแล้วเหลิงเขาเรียกมีเงินแล้วเหลิง ไม่ อุ๋งอิ๋งทำตัวเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ ผมประทับใจมากในปีนี้ที่ว่า เขาจัดทัวร์ไปเที่ยวที่ขอนแก่นไปเที่ยวที่ฮ่องกง สาวน้อยเพชรเพลงเนี่ย วัดโจยมนินจัดกรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวฮ่องกงไป30 กว่าชีวิต อุ๋งอิ๋งไม่ได้ไป เพราะอุ๋งอิ๋งตัดสินใจอยู่กับแม่หน่อยและพ่อเอก เดินสายทำบุญเพราะว่าแม่หน่อยไม่สบายเป็นโรคประจำตัว อุ๋งอิ๋งเป็นห่วงแม่ นางละทิ้งความสุขส่วนตัวที่จะไปกับพ่อบุญธรรมคือโจยมนินและครอบครัว พ่อโจพ่อนนท์พ่อคันชัย อิงไปได้แต่อุ๋งอิ๋งไม่ไปอุ๋งอิ๋งที่จะอยู่เลือกที่จะอยู่กับแม่ อยากจะอยู่ใกล้แม่เพราะรู้ว่าแม่ไม่สบายแม่เป็นโรคประจำตัว แล้วก็เดินสายทำบุญ9 วัด เหมือนคนธรรมดาเหมือนไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์อะไรเลย <laughs> นี่คือความเป็นตัวตนของครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็อุ๋งอิ๋งเขา เป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้เลยนะครับ เสมอต้นเสมอปลายและนางก็จะสวัสดีคนทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น ชั้นวรรณะไหนก็ช่างชนชั้นไหน นางจะไหว้ตลอด ชอบทำบุญ บุญพาวัฒนาส่ง แล้วก็อีกบุคคลหนึ่งที่ พูดถึงไม่ได้เลยก็คือวัดโจโยมนินทร์ แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปครับ มีความเจริญ ทุกทุกคนเลยที่อุ๋งอิ๋งเขาอยู่ในวง มีโอ้ยมันอธิบายไม่ถูก พูดวันนี้อีก3 วันก็ไม่จบ ใช่ไหม <laughs> พ่อโจก็จะดีขึ้นพ่อกรรชัยก็ดีขึ้นพ่อหนุนก็ดีขึ้น ทุกๆคนทุกๆท่านที่อยู่รอบข้างอุ๋งอิ๋งที่ดีกับอุ๋งอิ๋ง ที่ดีที่รักนางด้วยใจบริสุทธิ์ทุกท่านจะได้รับผลตอบแทนโดยที่มาแบบไม่รู้ตัวทุกๆคนแหละ แม้กระทั่งคุณหมอนอิงผู้ดูแล คอยดูแลอุ๋งอิงเนี่ยนั่น ก็มีความเจริญขึ้นทุกท่าน แฟนคลับ FC ที่ดูอุ๋งอิงก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกๆคนเหมือนกันวันนี้ก็ขอเป็นวันดีวันเกิดของนาง ขอให้ความดีของนางอุ๋งอิงอีหลาน้อยอยู่ไปอีกนานนานคงเส้นคงวาไปตลอดไปผมจะคอยดูตรงนี้ลุงดวงจะดูตรงนี้ดูอยู่จุดนี้ ถึงอุ๋งอิงจะไม่เคยเห็นลุงดวงหรอกมองไม่เห็นหรอกเพราะลุงดวงเป็นแฟนคลับตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเล็กเล็กแทบมองไม่เห็นแต่อุ๋งอิงเนี่ยอยู่ในสายตาลุงดวงตลอดเวลาแทบจะ แทบตลอดทุกเวลา ถ้าไม่ดูช่องพ่อแม่อุ๋งอิงก็ดูช่องพี่กันใจถ้าไม่ดูช่องพี่กันใจก็ดูตะนนดูเพจสาวน้อย <laughs> นี่คือความสุข ของ FC อ่ะไม่มีอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวจะไปหาหมอลุงดวงก็ไม่ค่อยสบาย ดูสภาพก็รู้ ป่วย ไม่รู้มันเป็นอะไร มันคอยต้องวูบวูบเวียนหน้า วูบ เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน นี่คือคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมา อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา รักแท้แพ้ใกล้ชิดอย่าเอาแฟนไปฝากเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> หมั่นดูแลคนในครอบครัวเอาใจใส่ อ่ะตั้งใจทำงานอีหนูอีนางไง ขอบใจมากที่เข้ามาดูในคลิปก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย